อ่ะสุ่มยังไงคนดูสุ่มตรงไหน สุ่มตรงไหนเทวนาสุ่มตรงไหน รถครั้งแรกเล่นห้าไปเลย เลือกรางวัลก่อนเลือกรางวัลอะไรอ่ะ
โอ้
เอาอะไรบ้างอ่ะ
โอ้
ลิงไหมสวยดีอารามมียัง
อืมจะไปเลือกอันอื่นทำไมเราเลือกข้างหลังนี่ นี่นี่เลือก ลิเลียนาก็ได้ อันไปเลย
ยอนไหม
ลิเลียนาสองอัน
ไบโออ่ะ
เอายอนก็ได้
ไม่เอาไบโออันหนึ่งเหรอ
ไม่เอา งั้นงั้นก็เอายอนสองอัน เดี๋ยวนะเอาบูเตอร์ไปด้วยนะ
ไหนอ่ะ
เนี่ย อืม
ไปแล้ว
โอ้ได้ลิเลียนาเลยวะ
อะไรวะ เปลี่ยนใหม่ ยอนเหรอทีนี้ใส่ยอนเหรอ ไบโอมียัง
อย่าง เอาซ้ำไปตัวหนึ่ง
บูทแล้ว
ได้ยอนเลย
เอ้ย อะไรวะ แม่งเอ้ย เฮียคุ้มแล้วพอแล้ว
เสียงดัง
ที่เหลือให้เราด้วยไบโอ ไบโอ แล้วอะไรลิงเฮ้ยเนี่ย บัตไหมบัตแดงอ่ะมียัง บัตแดงเคยมียัง
ไม่มีถ้ามีแล้วมันก็ขึ้นว่ามีแล้วไง
เหรอ เอ้ยทำไมไม่มันเกลืออย่างนี้วะ ไม่คูณห้า
เกลือละ อันนี้เกลือละ ได้ไหมโอ
โอ้ยอะไรวะไม่คุ้มเลย อูของบัตบัตแล้วกันนะ โจ๊กไหมโจ๊กแพงป่ะโจ๊กแพงป่ะ โจ๊กแพงไหมคนดูเอาโจ๊กด้วยนะพี่เปิ้ลเล่นแครี่เนาะ เอาโจ๊กโจ๊กไหม โจ๊กโจ๊กบัตนะกันนะ โจ๊กโจ๊กบัตนะฮะเอาฮีโร่ที่พี่เปิ้ลเล่นเดี๋ยวนะ
เหลือตังค์เท่าไหร่เนี่ย
เหลือตังค์เท่าไหร่ไม่รู้ฮะเหลือสองร้อย
สองร้อยเก้าสิบแปดไม่พอแล้วเนี่ย
อ้าวคูปองไม่พอแล้วอ่ะ <laughs> เติมมาใหม่ เติมมาใหม่
โอ้โห
โหอ้วนโหของมึงทั้งนั้น อ้วนเอ้ยเสียใจว่ะ
เติมยังไงให้ไม่ได้วะ
ไม่ได้อะไรก่อนได้มาสามตัวแล้วเนี่ย
เสียงดังทำไมเนี่ย
ได้สามตัวแล้วเนี่ยคุ้มอะไรฮะ สามตัวเท่าไหร่สองพัน พันแปด สามตัวพันแปด นะฮะ
ไม่คุ้ม
คุ้มจะตาย
โอ้โห
เฮ้ยเธอได้แมวกี่ตัวแล้วตุนไปดูแมวก่อนไหม
แล้วก็ไปดูดิ
เรามีสามสิบสามเหรียญแมว
เอาเอานั้นน่ะยี่สิบห้า
เอาอะไร
นั่นอะตรงนิ้วโป้งอะ
เนี่ย
เออ
เนี่ยเหรอเอาเนี่ยแรกเหรอ
เออ
แรกบูธเหรอ
เอามาละ
เทลไดเมชั่นเบเกอร์อ่ะเอาแล้วแต่ไม่รู้อะ ได้เหรอ
ใช่ไหม
แล้วอะไรวะนี่คืออะไรวะ
ใช่ไหมหรืออะไรอ๋อไม่ใช่รูปเหรอหรืออะไรอะ
คุณได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ คืออะไรได้แล้วเหรอได้ไปแล้วอะ ได้แล้วเหรอคืออะไรวะเอาเติมเงินให้ผัวมั่งที่รัก
อุ้ย
อันนี้คือได้แล้วยังอ่ะคนดู ได้แล้วเหรอวะ
เอาออกมาออกมา
ออกได้ได้ได้ครบแล้วนี่ได้ครบแล้วนี่เติมให้กูด้วยนะ พันหนึ่งเติมมาเลย เติมเข้าทูห้าร้อยเติมเข้านั้นห้าร้อยเร็วๆเลยแกถูกกว่าเพื่อนเลย
ได้ครบ
ได้ครบเลยเหรอ อย่างเฮี้ยเลยเหรอคุณบองทั้งสองร้อยเก้าสิบกว่า เดี๋ยวส่งของรางวัลก่อน
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ปกติพี่ต่อได้ตัวละพันห้าครับ ผมได้ฟรีพี่ เกินเหตุว่ะ หมดเท่าไหร่เมื่อกี้เรามีคูปองเท่าไหร่คนดู
พันแปด
เมื่อกี้เรามีคูปองพันแปดฮะเหลือสองร้อยกว่าฮะเราถ้าหมดคูปองไปพันห้าเอ้ยเราเสียไปพันห้าคุณอ้อยคูปองฮะ เมื่อกี้ได้อะไรมาเราได้ได้ยอนได้เทลได้ไบโอให้ลิเลียน่าเนาะสี่ตัวสี่ตัวเราได้พันห้านะครับสี่ตัวพันห้าถือว่าคุ้มมากนะใช่ไหม สี่ตัวพันห้านะครับใครอยากดวงดีนะมาให้พี่เปิดได้นะครับ